เบื่อไหมกับคำว่าเพื่อนบ้านที่การกระทำสวนทางกับคำพูด เจ็บปวดไหมกับการสูญเสียเลือดเนื้อของทหารและพี่น้องคนไทยที่ต้องมาสังเวยกับการเจรจาที่ไม่มีวันสิ้นสุด วนเวียนอยู่ในอ่างทางการทูตที่จอมปลอม ที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยให้เกียรติเราเลยแม้แต่น้อย และในวันนี้เสียงปืนที่ดังขึ้นมันไม่ใช่แค่การปะทะ แต่มันคือเสียงระฆังที่บอกว่าความอดทนของชาติไทยนั้นได้จบสิ้นลงไปแล้ว บทละครแห่งการประนีประนอมก็ได้ปิดฉากลง และนี่ก็คือบทใหม่ที่กองทัพไทยจะเป็นผู้ที่เขียนเอง สารท้ารบจากเขมร จดหมายไร้ยางอายที่หยามหน้าคนไทยทั้งชาติ ในขณะที่เลือดของวีรชนไทยยังไม่ทันแห้งดีนะครับ ฝั่งกัมพูชากลับส่งจดหมายจากผู้ว่าบันเตียเมนเจยมาถึงผู้ว่าของสระแก้ว ซึ่งเนื้อหาในนั้นมันไม่ใช่การแสดงความเสียใจ แต่มันคือข้อเรียกร้องสุดอลังการ 4 ข้อที่สรุปง่ายๆได้ว่าไทยต้องถอยหรือลวดหนามออกแล้วให้คนเขมรกลับมาอยู่ที่เดิม นี่มันไม่ใช่การเรียกร้อง แต่มันคือการตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีการเจรจาที่จอมปลอม มันคือการดูหมิ่นอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งพวกเขมรได้อ้าง MOU ปี 43 อ้างกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งๆที่การกระทำของตัวเองนั้นกลับป่าเถื่อน และละเมิดข้อตกลงทุกข้อที่เคยมีมา มันคือการส่งสารที่ชัดเจน ว่าพวกเขาไม่เคยมองเราเป็นมิตร มีแต่จะมองเราเป็นศัตรูที่จะต้องหาทางรุกราน และเอาเปรียบเราทุกฝีก้าวครับ ซึ่งคำถามก็คือ แล้วไทยเราจะยอมได้หรือไม่